สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน โดยผลบอลสด24 โดยวันนี้วันพฤหัสที่ 24 เมษายน 2568 มีฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมด 4 คู่ หยิบยกมาพูดคุยกัน จะรอช้าอยู่ใหญ่ไปกันเลยสำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่แรกจะเป็นศึกตุรกีครับแทร็บซอนสปอร์เปิดบ้านต้อนรับกอสเต็ปแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง โดยผลงานการพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดแทร็บซอนสปอร์ชนะ 2 ครั้งกอสเต็ปชนะ 1 และเสมอกัน 2 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมแทร็บซอนสปอร์ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะอาดาน่าเดเมียสปอร์ 1-0 สำหรับทีมเยือนกอสเต็ป 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับเบซิกตัส 1-1 โดยความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมแทร็บซอนสปอร์ของกุนซือฟาติเตเก้เพิ่งจะบุกเอาชนะอาดาน่าเดมิสปอร์ 1-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมจะไม่สามารถใช้บริการโอคายยูคูสกรูกับบาติสตาเมนดี้สองแข้งที่ติดโทษแบนคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยมีซีมงบองซ่าออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าสำหรับกอสเต็ปทีมเยือนของกุนซือสตานิเมียสตอยลอฟเพิ่งจะเปิดรังเจ้าเบซิกตัส 1-1 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมนัดนี้จะไม่สามารถใช้งานโครายกุนเตอร์แข้งที่มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้อย่างแน่นอนคาดว่าสตอยลอฟจะจัดทัพระบบ 3-4-1-2 โดยมีโรมูโลกับเอเมซอนคอเรอาควงคู่กันลาตะข่ายในแดนหน้าสำหรับความเห็นของเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างตึงและสูสีพอสมควรสำหรับศักยภาพของทีมที่ห่างกันไม่มากนักทว่าการได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองของแทร็บซอนสปอร์บวกกับช่วงนี้ที่พวกเขากำลังฟอร์มดีโดยการคว้าชัย 2 นัดรวดติดต่อกันในลีกแถมเก็บคลีนชีทได้อีกด้วยเกมรุกดีเกมรับก็ยอดเยี่ยมหากไม่เจอทีมที่โหดเกินรับมือเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าพลาดท่าใน 90 นาทีประกอบกับทีมเยือนช่วงนี้ผลงานเอาแน่เอานอนลำบากโดยการคว้าชัยแค่หนเดียวตลอด 8 นัดหลังสุดโดนทะลวงตะข่ายกว่า 11 ประตูดูทรงแล้วพวกเขาน่าจะจอดป้ายแค่รอบนี้มั่นใจว่าเจ้าถิ่นจะปิดจ็อบได้ใน 90 นาทีฟันธงจะไปแทร็บซอนสปอร์สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ที่ 2 จะเป็นศึกพรีเมียร์ดัชทเวนเต้ทีมอันดับ 5 เปิดบ้านต้อนรับ พีเอสวี ไอโอเฟนทีมอันดับ 2 แข่งขันกันในเวลาตี 2 โดยผลงานการพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดเป็นฝ่าย พีเอสวี ที่เอาชนะได้ทั้งหมดสำหรับสถานการณ์ณปัจจุบันทเวนเต้แข่ง 29 นัด ชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 7 ได้ 55 เสีย 41 มี 48 แต้ม รั้งอยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนส่วน พีเอสวี ไอโอเฟนทีมเยือน แข่ง 29 ชนะ 20 เสมอ 4 แพ้ 5 ได้ 86 เสีย 33 มี 64 แต้ม อยู่อันดับ 2 ของตารางคะแนนสำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีม ทเวนเต้เจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 1 นัด เสมอ 2 และแพ้ 2 โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอกับสโว 1-1 สำหรับ พีเอสวี ทีมเยือน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเร่ซิตี้ 5-0 ด้านความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม ทเวนเต้ของกุนซือโยเซฟฮุสติงเพิ่งบุกเจ้าสโว 1-1 ในลีกเมื่อ 10 กว่าวันที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานมิสฮิลเกอร์แนวรับตัวเก่งที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกับเทเลอร์บูธและเกราดเอลเดอร์สเหล่าบรรดาแข้งที่มีอาการบาดเจ็บคาดว่าฮุสติงเตรียมวางหมากระบบ 4-2-3-1 โดยมีริกกี้ฟานวอฟสวิงเกิลออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าสำหรับ พีเอสวี ทีมเยือนของกุนซือปีเตอร์บอสเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะอัลเมเร่ซิตี้ 5-0 ในลีกเมื่อ 10 กว่าวันที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมเกมนี้จะไม่มีชื่อลูคัสเปเรสกับริคาโดเปปิ 2 ตัวรุกที่กอดคอกันเรียกอยู่นานแล้วชื่อว่าบอสจะจัดทัพระบบ 4-3-3 มีโยฮานบากาโยโกลุกเดยองกับโนอาแลงเป็น3ประสานในแดนหน้าสำหรับความเห็นในเกมนี้ดูแล้วคงไม่แคล้วจะเสร็จ พีเอสวี ทีมเยือน พวกเขาน่าจะบุกเอาชนะได้แบบไม่มีปัญหา เพราะพวกเขาตอนนี้ฟอร์มแรงมาก โดยการคว้าชัย 4 จาก 5 หนท้าย และยิงไปแล้ว 13 ประตู แม้ว่าสถานการณ์ลุ้นแชมป์อาจจะดูยากไปหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดโอกาส ฉะนั้นพวกเขาต้องเดินหน้าเต็มกำลัง ประกอบกับเจ้าถิ่นทเวนเต้ ผลงานสุดกาก ไม่ชนะใครเลยตลอด 4 เกมหลัง โดนทะลวงแนวรับกว่า 10 ลูก ช่วงที่ผ่านมาพวกเขาฟอร์มตกปิดท้ายกับสถิติการพบกันหนล่าสุด พวกเขาก็เป็นฝ่ายแพ้อย่างหมดรูป 1-6 ฉะนั้นยังไงงานนี้จัดไปกับ พีเอสวี สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ที่ 3 จะเป็นศึกฟุตบอลลาลิกาสเปน แอตเลติโก มาดริดเปิดบ้านต้อนรับราโย บาเยกาโนแข่งขันกันในเวลา 2:30 โดยผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดเป็นฝ่ายแอตเลติโก มาดริดชนะ 3 ครั้งและเสมอกัน 2 ครั้งสำหรับสถานการณ์ณปัจจุบันแอตเลติโก มาดริดแข่ง 32 นัดชนะ 18 เสมอ 9 แพ้ 5 ได้ 53 เสีย 27 มี 63 แต้ม อยู่อันดับ 3 ของตารางคะแนน ส่วนราโย บาเยกาโนทีมเยือนแข่ง 32 นัด ชนะ 10 เสมอ 11 แพ้ 11 ได้ 35 เสีย 39 มี 41 แต้ม รั้งอันดับ 10 ของตารางคะแนน สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุด แอตเลติโก มาดริด 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปพ่ายต่อลาสปาลมาส 1-0 สำหรับราโย บาเยกาโนทีมเยือน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับบาเลนเซีย 1-1 โดยสภาพความพร้อมล่าสุดก่อนเกม เจ้าบ้านแอตมาดริดจะลงสนามต่อหน้าแฟนบอลโดยที่ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนจึงสามารถส่งชุดใหญ่ลงบู๊ด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบเดิม 4-4-2 พร้อมกับวางโรดิโกเดอปอลกับคอนเนอร์กาลเกอร์ยืนคุมแดนกลางร่วมกันโดยมีฮูเลียน อัลวาเรสกับอองตวนกริสมันลงล่าตะข่ายในแดนหน้า ส่วนด้านราโย บาเยกาโนทีมเยือน ยังไม่สามารถใช้งานอับดุลมูมิน โจนี่มอนเตียล ที่ควงแขนกันบาดเจ็บ แต่กำลังหลักจากเกมที่เสมอกับบาเลนเซียพร้อมออกสตาร์ตามแผนประจำ 4-2-3-1 กองหน้าตัวเป้าใช้แรนดี้เอนเตกาขนาบข้างด้วยอาดรีเอมบาบะและอัลบาโรกาเซียสำหรับความเห็นของคู่นี้แอตเลติโก มาดริดเพิ่งออกไปพ่ายลาสพอมาส0-1 ส่งผลให้โอกาสลุ้นแชมป์ของพวกเขาไม่เหลือแล้ว แต่ยังติดท็อป 4 อยู่ การกลับมาเล่นในบ้านนัดนี้ยังไงก็ต้องเน้น 3 แต้มเพื่อเรียกศรัทธาแฟนบอล อีกทั้งสถิติในบ้านชนะ 9 จาก 12 นัดที่ผ่านมา ขณะที่ราโย บาเยกาโนผลงานแผ่วด้วยการพ่าย 2 จาก 3 นัดหลัง อีกทั้งพวกเขายังพลาดท่าแพ้ 3 จาก 4 นัดเยือนหลังสุด เสียไปครึ่งโหล แถมการมาเยือนสนามแห่งนี้ 4 ครั้งหลังพวกเขาแพ้ถึง 3 หน มองจากภาพรวมแล้ว ยังไงก็ต้องอยู่กับตราหมีเจ้าบ้าน ดูแล้วไม่น่าพลาดสำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ปิดท้าย จะเป็นศึกลาลิก้าสเปน เรอัล เบติส เปิดบ้านต้อนรับเรอัล บายาโดลิดแข่งขันกันในเวลา 2:30 โดยผลงานการพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุด เรอัล เบติสชนะ 2 เรอัล บายาโดลิดชนะ 1 และเสมอกัน 2 นัดสำหรับสถานการณ์ล่าสุด เรอัล เบติสแข่ง 32 ชนะ 14 เสมอ 9 แพ้ 9 ได้ 45 เสีย 40 มี 51 แต้ม รั้งอยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนน ส่วนทีมเยือนเรอัล บายาโดลิดแข่ง 32 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 24 ได้ 23 เสีย 76 มี 16 แต้ม จมอยู่เป็นบ๊วยของตารางคะแนน สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดเรอัล เบติส 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะกิโรนา 3-1 ส่วนเรอัล บายาโดลิดทีมเยือน 5 นัดหลังสุดพวกเขาแพ้รวด โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้โอซาซูน่า 2-3 สำหรับความพร้อมก่อนเกมเรอัล เบติส นัดล่าสุดลูกทีมของมานูเอล เปเยกรินีกลับมาคืนฟอร์มเก่งหลังปลดล็อกคว้าชัยได้ในรอบ 3 นัดหลังสุดพร้อมกับลุ้นโควต้าไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิม 3 รายซึ่งเดี้ยงยาวและไม่มีผลต่อการจัดทัพอยู่แล้วแต่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยคือการกลับมาส่งจิโอวานนี่ โลเซลโซ เคซุส โรดริเกสและปิดท้ายที่ศูนย์หน้าอย่างเซดริก บากัมบูที่มีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดสำหรับเรอัล บายาโดลิดทีมเยือนฟอร์มเละเทะสมราคาทีมบ๊วยลีกและเป็น1ใน3ทีมที่การันตีว่าตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วด้านความพร้อมอัลบาโร รูบิโอเทรนเนอร์มีนักเตะค้างสต็อกเพียงรายเดียวเท่านั้นคือคาร์ลส์ไฮผู้รักษาประตูมือหนึ่งคาดว่าจุดที่จะเปลี่ยนแปลงจากเกมล่าสุดแบบชัดเจนในเกมนี้ก็คือตัวรุกที่น่าจะกลับมาใส่ชื่อของอีบันซานเชสปีกขวาและหัวหอกอย่างมามาดูซิล่าที่เกมล่าสุดนั่งเป็นสำรองทั้งคู่กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้ง ส่วนที่เหลือพร้อมให้เลือกใช้งานทุกรายสำหรับความเห็นของคู่นี้เรอัล เบติสกลับมาทำผลงานได้อย่างเข้าร่องเข้ารอยอีกครั้ง หลังเกมล่าสุดกลับมาคว้าชัยได้ในรอบ 3 นัด และคาดว่านัดนี้การกลับมาเล่นในบ้าน พวกเขาเตรียมชนะแบบต่อเนื่องเพื่อโอกาสลุ้นไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า และที่มั่นใจขนาดนี้เป็นเพราะว่าผู้มาเยือนคือเรอัล บายาโดลิดทีมอันดับสุดท้ายของตาราง ที่มีผลงานย่ำแย่สุดๆ ไม่ชนะใครเลยตลอด 13 นัดหลังสุดที่ลงเตะ เรียกได้ว่าห่วยเกินคำบรรยายสุดๆ การันตีได้เลยว่าการออกไปเยือนวันนี้ พวกเขาน่าจะโดนถล่มเละกลับบ้าน